สวัสดีครับ อยู่กับเฮียสิงซิ่งสล็อตนะครับผมวันนี้อยู่กันในเกม Bikini Paradise นะครับผมก็เป็นเกมเก่านะครับที่ใครหลายคนไม่รู้นะครับว่ามันคูณเยอะมากนะครับ ผมก็ชอบเล่นนะช่วงหนึ่งนะฮะแต่มันเข้า free spin ยากมากเลยครับ เดี๋ยวก่อนจะเริ่มเล่นเนี่ยไปแนะนำ mechanic ของเกมนะครับ แล้วก็ตารางการจ่ายนะครับผมไปฮะ ตารางการจ่ายครับ สัญลักษณ์ scatter นะครับ ได้มาก็ไม่ได้เพิ่มนะครับ คือไว้เข้า free spin อย่างเดียวนะ กระดานโต้คลื่นครับ คูณ 5 นะครับ 5 อัน 30 4 อัน 25 3 อัน 20 ครับ แล้วมีค็อกเทลแว่นตาปลาดาวนะครับ โอ้แจกเยอะนะ มีสัญลักษณ์แจกทั้งหมดอยู่ 10 สัญลักษณ์นะครับ เนาะแล้วก็จะมีตัว Y แบบซ้อนครับ อันนี้ฮะก็เป็นสาวบิกินี่นะครับ ที่ว่ามันดีเพราะว่าเวลาเข้า free spin เนี่ยบิกินี่มันจะรูดมาทั้งแผงนะซึ่งโอกาสคูณรวมเนี่ย คิดง่ายๆครับก็คือ Y คูณ 4 อันแล้วอันสุดท้ายได้อะไรก็ ยำๆอะบอกเลย เนาะ นี่ฮะ Y แบบซ้อนทับเนาะแล้วก็ในลักษณะการหมุนใดๆเมื่อได้ลักษณะ Y ซ้อนทับ 1 ตัวหรือมากกว่านั้น แบบเต็มเพลาจะทำให้ตัวคูณรางวัลเนี่ยหมุนเพิ่มด้วยตัวคูณ Y นะครับ ก็คือคูณซ้อนกันมาได้ครับ Y เพิ่มสูงสุดก็คือ 5,000 เท่าครับ ก็คือเนี่ย Y 1 2 3 4 เรียงกันเนาะ ซึ่งยากครับผมไม่เคยได้เลย ผมเคยได้ 4 แถวแต่ 4 แถวก็เยอะมากนะ ผมได้แถวเนี่ยแถว 1 แถว 3 แล้วก็ไป แถว 4 แถว 5 มั้งตอนนั้นก็ได้มาเยอะนะ ได้คูณมาหลายพัน หลายพันพันเท่านะ ไม่รู้ไม่ถึง 5,000 ประมาณพันเท่าได้อยู่นะแต่ก็อย่างว่าไม่ได้แทงเยอะ <laughs> โอเคไปครับ เริ่มที่ 10 บาทแล้วกันครับ ทุนมา 6,000 นะ ไป มา Y ก็ Y อย่างงี้มันไม่ได้ลากลงนะครับ นอกจาก Y เข้า free spin เนี่ย มันจะลากลงมาได้ครับ แล้วอย่างว่า free spin ยากจัดเลยฮะ ลองดูครับว่ารอบนี้จะได้เข้า free spin ไหม 10 บาทเข้า free spin ก็ได้นะ แต่ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ 3 สัญลักษณ์ free spin เท่านั้น เนี่ยว่าเวลาคูณมันคูณเงี้ย คูณดีอย่างงี้ ไป ตัวนี้ก็เหงาๆไปก่อนครับ เป็นยังไงล่ะ มาไหม มาไหม มาแล้ว 250 ครับ เท่าไหร่วะ ประมาณ 250หรอ ประมาณ 20 เท่าครับ เนาะคณิตคิดไวฮะ เวลาได้รางวัลมันได้เยอะนะ คูณเยอะกว่าตัวคูณ ขอเข้า free spin สักที สัก 30 40 50 เนี่ย เราจะลองเล่นจังหวะจะเข้า free spin ไม่รู้จะเข้าได้เข้าหรือเปล่านะ ได้อีกแล้วครับ 30 คูณ 8 มั้ง อันนี้คือข้อดีนะครับ <coughs> อุ้ย สำลักเลย ปล่อยไหลไหมครับ30รอบ อันนี้ไม่ได้ตัวคูณเพราะว่าไม่ได้เต็มนะครับ ได้คูณสัก10ก็700นะเมื่อกี้นะตัวคูณ70เท่าก็เยอะอยู่ อย่างว่าครับเราไปหวังที่30 บาทกับ50นะครับ อันนี้ถือว่า sample ล่อครับล่อสล็อตไว้ก่อน ตกปลาต้องมีล่อเหยื่อครับเราใช้10 บาทเป็นตัวย่อครับ แต่ก็ไม่เสียกำไรนะได้กำไรด้วยนะ แต่ได้น้อยครับ โอ้โหไม่ถ้ารูดมาเต็มนะได้คูณสนั่นนะ มาครับยังหวังอยู่ยังหวังอยู่โอ้โหมาแล้วคูณ3 300กว่าบาทมั้ง30 เท่าเนี่ย ยังดียังดี มาขยับครับรอบ30นะครับ10เราหมดแค่50รอบพอครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มไป50ถึงหมื่นเราจะเพิ่มไป100นะครับ แต่ยากเหลือเกินนะ นี่เล่นเว็บ ตรงเรียวๆเลยฮะ มีได้มีเสียครับ แล้วก็มีส่งๆนะ <laughs> ไอ้ส่วนใหญ่ที่มันเล่นแล้วมันแตกเลยมันคือแบบ ผมว่ามันการตลาดอะ ไม่อัดหลายรอบก็น่าจะมียุดล็อกยุดอะไรกันบ้างนะ นี่อย่างที่เห็นนะเติมเองเจ็บเอง รู้เรื่องนะ คูณ4แล้ว ก็ ไม่เจ็บเยอะนะทุน 6,000 นะได้อยู่นะ ไหลเรื่อยๆ แต่เขา free spin ยากยากมากครับ ยากพอๆเกมไม่นั่นแหละไอ้คู่รักอ่ะ ปึ้ง มาแล้วสักดอกขอสักดอก เห็นแล้วพอครับ ไม่เข้าอะไรก็เงินรูดไหลมากฮะ ไปเร็วเอาละ50 บาทอุ้ย จังหวะเมื่อกี้นะ อู้ scatter อันเดียวเนี่ย ไปครับ มาครับเฮ้ยมี45 บาทด้วยว่ะ อันนี้มี45เลยแล้วมันไม่งงไม่เคยเห็นเศษ5 บาทนะ ปกติจะเป็นแบบ ไม่40ก็ไป50ไม่เคยเห็น45ไปดิคูณ5,000เท่าไปดิ 5,000เท่าไปที 5,000เท่าไปที มาเร็วคูณ5,000เท่าไปที โอ้ย288ฮะ คุณรถ ทุนหาย มาไหมโอ้ นี่100 รอบแล้วนะ100 รอบแล้วนะ100 รอบแล้วยังไม่มาเลยอะ scatter ยากจังวะ โอ้ยเค ไม่แตกในแตกนอกก็ได้มา เอาละครับงง45 50เพิ่งเคยเห็นนะ เริ่ม45 บาทแล้วไป มาเร็ว ของงามๆของงามๆสักช็อตจะเลิกแล้ว ของงามๆสักช็อตแล้วเดี๋ยวจะเลิกแล้ว กำไรสัก1,000 2,000ก็พอไม่คาดหวังเยอะ ไม่คาดหวังเยอะไม่คาดหวังไม่ผิดหวังครับไป นี่แม่ง ยังไงอะ10ซื้อปีจะเป็นไม่ได้เลยครับเกมนี้ โอ้ยจะไม่เข้าจริงแล้ว จะไม่เข้าจริงแล้ว โอ้ไหลเป็นน้ำเลย ไหลเป็นน้ำเลย โอ้เพิ่ม100เลยมา30 รอบครับมา รู้เรื่องรอบนี้ละรู้เรื่อง มาสิ มาสิเร็ว free spin มาสักที มาสิครับ โอ้ อย่าไหลอย่าไหล อย่าลื่นอย่าลื่น มาเลยเฮ้อโอ้คุณหนึ่ง โอ้ย เอาแล้ว ไหลเป็นน้ำแล้ว โอ้โหนี่กะหวังเขา free spin อย่างเดียวนะ เอาเนื้อ เข้าเนื้อ เข้าไม่เข้าอีกแล้วเพิ่มไปเท่าไหร่วะโอ้เพิ่ม200ไม่ไหววะ มาเบ็ด100ต่อครับ ขึ้นหลังเสือแล้วจะลงไม่ได้อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งท้อ มา เอ้ยมาแล้ว มาแล้ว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  เอาละครับเข้า free spin 8หมุนลุ้นกันนะ โอ้โหมาทำไมคราวนี้ free spin มาทำไม โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ ไม่ได้ สองตัว โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหคุณพระ ที่เราคอยนี่คืออะไรอ่ะขอเอ้ยมาแล้วไปอยู่สองแถว โอ้โหดีแหละที่รอคอย เท่าไหร่วะ 1,200 คูณ 5คูณ 6ไม่รู้ว่าได้คุณทุนคืนละ เหลือสองเหลือสองรอบสุดท้ายไม่มั่นใจว่ามันจะแตกไหม แต่ก็โอเคโอเคได้ทุนคืนได้ทุนคืน ขอ2 3 4 2 3 4อุ้ยได้ต่อ สวยสวยสวยโอเคโอเค ให้อภัยกันได้ครับให้อภัยกันได้ เกือบหลับแต่กลับมาได้ เนี่ยนี่ครับข้อดีของมันนะเวลาเข้าทีมันแตกปุ๊บพับปุ๊บพับอย่างนี้แหละขอเร็วขอปุ๊บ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 อุ้ยได้อีกแล้วอันนี้ได้เยอะ โอ้ไม่ถึงแถว5 เชี่ยไม่ถึงแถว5แต่คูณ30 63เท่าไหร่ครับ30,000เหรอไม่ถึงมั้ง เฮ้ย เดี๋ยวนะ30เท่า600เยี่ย19,000คุณพระเป็นไงเรา นี่แหละข้อดีอะ เมื่อกี้แถว4แถว1มานะโอ้โหรวยแบบ หนำหงำเลยอะ นี่ขอถ่ายไว้ก่อน เก็บไว้เป็นที่ระลึกครับสำหรับพี่สิงห์ ไม่น่าเชื่อครับเฮ้ยโอ้โหได้ข้างนอกอีก มาแล้วมาแล้วเยอะเยอะไปแล้วแต่เยอะไปแล้ว เดี๋ยวคนดูตกใจพอแล้วครับ <laughs> เป็นไงครับบอกแล้ว คนปั่นไม่ท้อคนดูไม่ทิ้งนะครับ สุดท้ายก็มีวันนี้จนได้ครับ คูณ 5,000นะบวก 36,000นะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ Bikini Paradise นะคูณเยอะมากนะ คูณ30กว่าเท่าฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เฮียสิงห์ด้วยนะครับเกมหน้าไปลุยเกมไหนจัดไปครับผม